ก็สวัสดีครับผมจอห์นพารวยนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนเทคนิคการเล่นบาคาร่านะครับผมว่า เราเนี่ย จะเล่นยังไงให้ชนะนะครับผมเพราะว่า มีบางคนนะครับผมก็ทักมาถามผมว่าเข้าไปเล่นยังไงก็ โดนอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ชนะเลยนะครับ ผมก็วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนนะครับ เทคนิคหลักๆสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เคยเล่นแล้วแล้วก็ไม่เคยชนะสักทีนะครับ ผมก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆนะครับผมว่า เทคนิคอย่างแรกเนี่ยคือก็ต้องการเราต้องเลือกห้องก่อนนะครับ ต้องทำการเลือกห้องก่อนนะครับว่า เราจะเล่นห้องไหนดีนะครับ ผมก็จะมี หลากหลายนะครับ ห้องไม่ว่าจะเป็นห้องที่เป็นไพ่ปิงปอง หรือว่า ห้องที่เป็นไพ่มังกรนะครับผมแต่วันนี้ผมจะเลือกเป็นเล่นที่ห้องที่เป็นไพ่ปิงปองนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมก็จะบอกจะเล่นให้ดูนะครับ ผมว่า เทคนิคการเล่นเนี่ยเล่นยังไงนะครับ ผมสำหรับมือใหม่นะครับ ที่สำคัญที่สุดของการเล่นนะครับ ก็คือการที่เราเลือกห้องนั่นเองนะครับ เลือกยังไงนะครับ ผมก็เลือกไปที่ห้องที่ มันค่อนข้างที่ต้องเล่นง่ายนะครับ ผมก็ แล้วก็เราต้องอ่านตัวไพ่ให้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวางเงินคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับ ผมว่า เล่นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นใช้2เทคนิคนะครับ เทคนิคที่1คือการเลือกห้องนะครับ แล้วก็เทคนิคที่2คือการเดินเงินนะครับ ผมก็ ยังไงก็ ดูนะครับ เราก็ดูไพ่ไปก่อนครับ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ สังเกตที่ด้านล่างนะครับ ผม นะครับ ที่มันเป็นสีนะครับ แดง2น้ำเงิน1แดง1นะครับ เห็นไหมครับ เพราะต่อไปอะไรจะออกครับ เราดูง่ายๆครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมใส่ไปที่ player ก่อนเนาะ ก็ลองใส่ไปลองดูว่าไพ่มันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ การเล่นก็คือเราไม่จำเป็นต้อง ทบ ไม้เดียวให้หลายๆบาทนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังอ่าน ตัวเค้าโครงไพ่ไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำให้ใส่อย่างนี้ไปก่อนดีกว่าครับ ก็เจ้าก็เปิดมานะครับ โทษทีนะครับ ข้อความเข้า โอเค เรา3แต้มนะครับ โอเค เจ้า4แต้มนะครับผม เปิดมาเป็นคิงนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราเล่นทบไปเลยทีเดียวเนี่ย เราโดนแน่นอนครับ เราแพ้แน่นอนครับ แพ้ตั้งแต่ไม้แรกเลยนะครับ แต่คราวนี้พอเราเดินเงินเล่นได้นะครับ ผมจะเดินประมาณ4ไม้นะครับ ก็เราก็เดินเงินเล่นได้นะครับ ถ้า เราพลาดเราก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับผม นี่ผมก็ ดูไพ่แล้วใส่ไปที่ player อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เค้าโครงไพ่เป็นอย่างนี้นะครับ แดง2แล้วก็ตัดด้วยน้ำเงิน แล้วก็แดง2นะครับ ต่อไป มันก็ต้องตัดด้วยน้ำเงินถูกต้องไหมครับ ใส่ไปครับ โอเคมาดูเรามาลุ้นไพ่กันนะครับว่า มันจะเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ วันนี้เราเล่นเบาๆนะครับตาละ 100-200 บาทนะครับวันนี้ไม้ที่2ก็ใส่ไป200เพื่อที่จะเอากำไร100 บาทนะครับ เป็นค่ากาแฟนะครับผม โอเคเราเปิดมา6นะครับ 4 แต้มของเขา8โอเค อย่างนี้คือไพ่เขาออกมา3นะครับ แดง3โอเค ดีมากเลยที่ไพ่ออกมาเป็นแบบนี้ ครับดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมจะได้บอกได้ทีเดียวนะครับว่า ต่อไปเนี่ยเราต้องเลือกเล่นอะไร เราต้องทำยังไงในเมื่อไพ่มัน ฉีกมาจากที่เราเล่นไปแล้วนะครับ สถานการณ์มันจะเป็นยังไง นะครับผมจะบอกให้นะครับ เนี่ย ปกตินะครับไพ่มันจะออกมาแค่2แดงนะครับ แต่อันนี้มันเป็น3โอเค เราก็วัดไปเลย ว่ามันจะออกมาเป็นมังกรหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สู้ได้นะครับผมก็บวกมาแล้วหลายบาทนะครับวันนี้เราก็ใส่ไป400ครับตามแดงไป ให้มันลงเป็นมังกรนะครับ โอเค เปิดเป็น8มาครับใบแรก ฝั่ง player 6นะครับ โอเคครับผมไหลมาเป็นมังกรจริงด้วยครับ ไหลมาเป็นมังกรจริงๆด้วยนะครับ ไพ่แบบนี้นะครับทำให้คนเสียมาเยอะแล้วนะครับ จากปิงปองกลายเป็นมังกรนะครับ ก็แต่ว่าเราก็ ต้อง สังเกตและเล่นและต้องดู อ่านมันนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปที่ banker อีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้ามันยังไม่เปลี่ยน มันก็จะต้องเป็นมังกรต่อไปนะครับส่วนมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตัวเจ้านั้นจะเปิดเป็นอะไร เทคนิคง่ายๆครับผม สำคัญที่สุดก็คือการเลือกห้องนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับว่าสำคัญที่สุดคือการเลือกห้อง ลำดับที่2นี่คือเราต้อง อ่านตัวไพ่ให้ออกนะครับเลือกห้องง่าย เราก็ต้องอ่านไพ่ง่ายนะครับ อย่างที่3คือการเดินเงินนะ เดินเงินอย่างไงให้ดีให้เป็นนะครับ ลมเย็นมาก เดินเงินยังไงให้ดีให้ได้นะครับ โอเคเปิดมาเป็น7แต้มโอเค กินอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็กินอีกแล้วครับ นะครับง่ายครับเล่นง่ายๆนะครับเล่นไปตามหน้าไพ่นะครับเพราะว่า ไพ่มัน ไม่ค่อยลึกลับซับซ้อนครับ การเล่นเราอย่า ไปหัวร้อนใส่มันแค่นั้นเองครับถ้าหัวร้อนนี่จบเลย นะครับ การเล่นบาคาร่าถ้าอยากจะชนะต้องอย่าหัวร้อนใส่นะครับผมก็จะใส่ไปที่แดงอีกหนึ่งรอบนะครับ แดงอีกหนึ่งรอบเพราะว่า คิดว่าน่าจะมังกรยาว นะครับ ถ้าตัดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราบวกมา ค่อนข้างหลายไม้แล้วนะครับ จากการมังกรคราวนี้นะครับ โอเคก็มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า แต่ถ้ามันตัดก็ดีนะครับ เราจะได้อ่านไพ่ไปอีกแบบหนึ่งให้ทุกคนได้รู้นะครับ ถ้ามันตัดนะ โอเค 7นะครับ เรา5นะครับ โอ้โห มันไม่ตัดให้นะครับ ก็เสมอไป รอบนี้ก็เสมอไปนะครับ ผมอยากให้มันตัดนะ ผมอยากให้ ผมแพ้นะ ไม้นี้ เพราะว่าจะได้บอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่าการเล่นไม้ต่อไปเราต้องทำยังไงนะครับ แต่คราวนี้ไม่เป็นไร โอเค เราก็ ไม้นี้ชนไป โอเค ผมจะใส่ไปที่แดงต่อนะครับ เพื่อที่จะ ดูให้มันรู้ว่ามันจะตัดหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ตัดมันก็เป็นมังกรแล้วก็กินยาวๆไป ง่ายๆนะครับ การเล่น ความจริงถ้าเรายังอ่านไพ่ไม่เก่งนะครับ ผมแนะนำให้ อย่าเพิ่งใส่ นะครับ รอดู รอมั่นใจปุ๊บแล้วเราค่อยใส่นะครับ อย่าไปหัวร้อนครับผม ค่อยๆเล่น ค่อยๆเก็บมันไปทีละนิด สำหรับคนที่ทุนน้อยๆเนี่ย ผมแนะนำให้เก็บไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เล่นไม้ละ50 ไม้ละ100อย่างเงี้ยครับ ค่อยๆเล่นครับ โอเค ก็ไพ่เปิดมาที่เป็นคิงนะของเรา โอเค player 3นะครับ โอ้ เรา0แต้มเลยนะครับ โอเค แค่เปิดมามากกว่า3ก็น่าจะบวกนะครับ โอเคครับ มังกรอีกแล้วครับ <laughs> ไหลยาวมาเรื่อยๆเลยครับ ก็บวกมาอีก100นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายครับ ดูนะครับ การเล่นนะครับ เราไม่ต้องไปฝืนนะครับ ไม่ต้องไปตามน้ำเงินอย่างเดียว ไม่ต้องไปตามแดงเดียวนะครับ เราใช้วิธีการอ่านเขาไพ่ด้วยนะครับ ว่าไพ่มันจะมาแบบไหนนะครับ แค่นั้นเองครับ การเล่นนะครับ อย่าไปผีผามนะครับ ผมว่า โอ้โห เห็น เป็นปิงปองปุ๊บ แล้วก็ใส่ ตามน้ำเงินไปอย่างเดียวเลยครับ แต่เห็นไหมครับ ถ้าเราตามเงินอย่างเดียวเนี่ย เราแพ้ไปตั้งหลายไม้แล้วนะครับ แต่นี้เราก็เล่นดูอ่านตามเนื้อไพ่เอานะครับ อันนี้ผมจะใส่ไปที่ แบงเกอร์อีกรอบนะครับ ก็คือเราก็ถ้าเป็นมังกรเราก็ไหลกินยาวๆ แต่ผมว่าไม้นี้น่าจะตัดแล้วนะ ไม่น่าไหลยาวนะครับ ผมก็ <laughs> ตอนนี้ผมก็เล่นนะครับ รอให้มันตัด ผมจะได้ บอกให้ทุกคนรู้นะครับ ว่าการเล่นเนี่ยเล่นยังไงครับ โอเค น่าจะตัดแล้วครับไม้นี้ โอเค ไม้นี้เราก็แพ้ไปนะครับ ไม่เป็นไร ก็ดูไพ่กันนะครับ ถ้าตัดอย่างนี้แล้วเราจะเล่นยังไง ผมจะบอกนะครับว่าถ้าตัดอย่างนี้แล้วเราเล่นยังไงนะครับ ดูที่ เขาไพ่รองนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เขาไพ่รองให้ เป็นสีน้ำเงินหมดเลย ผมสวนไปที่แดงเลยครับ สวนไปเลยครับ เพราะอะไรผมถึงกล้าสวน เพราะว่าสังเกตนะครับ ช่วงหลังเนี่ย น้ำเงินเนี่ยมันมาเต็มที่แค่1เม็ดนะครับ เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ ดูที่เขาไพ่หลักนะครับ ด้านล่างนะครับ ที่เป็นสีสีเนี่ยนะครับ ดูนะครับ โอเค จะ เป็นยังไงนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่แน่นอนครับ ต้องใช้วิธีการ อ่านไพ่ใจเย็นนะครับ เรามีโอกาสสู้ถึง4ไม้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบใส่นะครับ เปิดมาเป็นที่9นะครับ เรา ป๊อกไหม ไม่ป๊อกนะครับ 3 แต้มชนเฉย หน้าสวยมากเลยนะครับ โอเค แค่นี้เราก็กินแล้วนะครับ โห จั่ว หรือเปล่า โอเค กินจริงๆด้วยนะครับ ก็เป็นไงครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ การ เราต้องอ่านไพ่เยอะๆนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเร่งรีบเล่นนะครับ สำคัญที่สุดคือการเลือกห้อง อ่านเขาไพ่แล้วก็อย่าไปใจร้อนใส่มันครับ ใช้วิธีการเดินเงินสู้นะครับผม ก็ วันนี้ก็ พอแค่นี้